สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาต่อ อี พี ที่หกนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้อัดคลิปมานานแสนนาน ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ตกแต่งทางเดินไปนิดหน่อยนะครับ ผมก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายหรอกครับ โอเคครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เปิดมาในวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วมาเจอกับฝูง monster ที่โคตรจะเยอะ นี่คือมาต้อนรับผมใช่ไหมครับเนี่ย ไม่ได้การละผมว่าผมควรต้องไปนอนนะครับ ถ้าผมไม่ไปนอนผมคงเป็นเหยื่ออันโอชะของมันแน่นอนเลยครับ นี่คือกะจะพังประตูบ้านผมมาเลยใช่ไหมครับซอมบี้ คือคุณต้องการอะไรครับเนี่ย พอจัดการแมงมุมเสร็จผมก็ดันมาเจอกับไอ้เขียวอีกแล้ว ตัวประจำเลยค่ะ ประจำจริงๆเลย ดูแล้วมันก็ระเบิดบ้านผมเป็นรูอีกแล้วครับทุกคน สเกลนายมันแน่มากนะที่นายมาฆ่าถึงหน้าบ้านเลยเนี่ย เฮ้ย หลังจากที่ผมได้ผ่านวิกฤตมามากมายพอสมควร โอเคครับ ผมก็จะมาจัดการตกแต่งเสาไฟกันต่อนะครับ และตรงนี้ผมก็จะตกแต่งให้เป็นทางเดินไปขุดวันบล็อกของผมที่แสนจะงดงามเหลือเกิน และเป็นไงกันบ้างครับ สวยหรือเปล่าครับ ถ้าไม่สวยก็เม้นบอกผมได้เลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะไปจัดการทำคอกให้สุนัขจิ้งจอกอยู่นะครับ เพราะตอนนี้มันเล่ร่อนเกะกะมากเลยครับ ผมแทบจะไม่มีทางเดินเลยครับ ที่พวกมันอยู่กันมากมายก่ายกอง ตอนนี้ผมเลยกะจะมาทำคอกให้มันนะครับ แล้วผมก็คิดว่าไม้ป้ายห้อยอันนี้มันสวยมากเลยครับ สำหรับการทำคอก ผมก็เลยเอาป้ายนี้มาทำเลยครับ ผมก็กะจะทำให้เป็นบ้านต้นไม้นะครับ แต่ผมก็คิดว่ามันตัวเล็ก มันก็น่าจะเป็นบ้านเล็กๆนะครับ เพราะมันไม่ได้อยู่กันมากมายนะครับ ผมก็เลยสร้างไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เอาแค่พออยู่ได้ก็พอครับ เพราะมันอยู่ได้ทุกที่อยู่แล้วครับ แต่ผมแค่อยากตกแต่งให้มันสวยแค่นั้นเองครับ แต่ผมก็ตกแต่งจนมืดนะครับ ผมก็ขอไปนอนก่อนก็แล้วกันนะครับ ตื่นมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เราก็ยังไม่พ้นกับการที่จะสร้างคอกให้สุนัขจิ้งจอกนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมาติดใบไม้ให้เป็นหลังคานะครับ เพราะมันจะได้ไม่ต้องโดนฝนนะครับ เวลาพายุมา แล้วระหว่างที่ผมกำลังสร้างคอกให้สุนัขจิ้งจอก มันก็มีแม่มดมาปายาพิษใส่ผม แล้วดูมันปายาพิษใส่ผมดิ ดูมันดิ ดูมันทำกับผม คือผมจะผ่านวิกฤต monster ไปไปอยู่แล้ว แล้วผมยังต้องมาเจอกับไอ้แม่มดบ้านี้อีกใช่ไหมครับเนี่ย และผมก็เลยเอาขวานจามหน้ามันเลยครับ โอเคครับ หลังจากนี้บ้านสุนัขจิ้งจอกของผมก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเป็นยังไงบ้างครับ สวยหรือเปล่าครับ โอเคครับ เราไปเอาสุนัขจิ้งจอกเข้ามาอยู่กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลากมันเข้ามาอยู่ในคอกก่อนนะครับ แต่เอ๊ะ ทำไมมันถึงทะลุกำแพงไปได้ล่ะครับเนี่ย หรือมันเป็นรั้วที่ไม่ใช่รั้วป้องกัน โอเคไม่เป็นไรงั้นผมเอาเชือกล่ำไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน มันก็จะได้ออกไปไหนไม่ได้ ส่วนเรานะครับก็เฉาะตรงนี้แล้วก็เปิดประตูออกมาเลยครับ และนี่ครับเป็นยังไงบ้างครับ คอกสุนัขจิ้งจอกของผม มันสวยใช่ไหมล่ะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย